สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับคนดูทุกคนนะคะ มาเจอกันกับเกมตลาดน้ำนะคะ เกมตลาดน้ำค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะเป็นยังไง มากับทุนแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น เกมนี้สามารถซื้อฟีเจอร์เกมได้ด้วยนะ บอกก่อน เออ สามารถซื้อฟีเจอร์เกมได้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ขั้นต่ำไปสี่บาทเหมือนกันเลยค่ะ โอ้ยตัววาย โอ้สวยมาก วายสวยมาก แต่ไม่แตก โอ้ยสิบถ้าวายเข้าเมื่อกี้แบบ combo โคตรสวยนะเลยบอกเลย เกมนี้ combo ดีเหมือนกันนะคะ โอ้โหวายมา โอ้ยวายสวยอะ ดูตัววายดีทุกคน บวกมา เอาก่อนเลย หนึ่งร้อยสามสิบบาท ทุนสี่ร้อยนะคะ ฟีเจอร์ดีมาก combo ก็ดีมากเช่นเดียวกันค่ะทุกคน มาดูกันค่ะ ฟรีเกมสามร้อยค่ะ เกมนี้ซื้อฟรีเกมได้เด้อ อ่า scatter ห้าตัวค่ะทุกคน สิบสี่ฟรีเกม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไง ไปสิบรอบหมุน เก็บความเก็บตัวคูณเรื่อยๆนะ ถ้ามันแตกก็คือมันจะเก็บตัวคูณเรื่อยๆนะคะ และสี่รอบสุดท้าย โอ้บวกมายี่สิบหกบาทเองว่ะเฮ้ยทุกคน อีกสองรอบสุดท้ายค่ะ ยังไงรอบหมุนสุดท้าย รอบหมุนสุดท้าย โอ้โห ฟรีเกมสามร้อยบาทบวกมาที่หกสิบเอ็ดบาทบ้าไปแล้วค่ะทุกคน กดปั่นยังเข้าดีกว่าซื้อฟรีเกมอีกนะ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงทุกคน โอ้ โอ้โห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 แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน แบบนี้ไม่ได้ เอาเข้าฟรีทุกคน ปั่นเข้าฟรีเอามาดูกัน ปั่นเข้าฟรีกับ เล่นแบบซื้อฟรีอะไรมันจะคุ้มกว่ากันแต่เกมนี้แนะนำจริงๆปั่นเข้าฟรีมันคุ้มกว่าซื้อแบบซื้อฟรีเกมนะ จริงเกมนี้คือแบบปั่นเข้าฟรีคุ้มกว่าซื้อฟรีจริงๆมาดูการสิบสองฟรีเกมค่ะทุกคน โอ้ดูคอมโบค่ะทุกคนดูตัววายมาสาม มาเหลือสอง โอเคเลิศ อาช็อตนี้ร้อยแปดสิบสองบาท ใช่ปะวะ ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทค่ะทุกคน มาวาย สิบเอ็ด คูณสิบเอ็ดแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ เห็นไหมบอกแล้วทุกคนได้ทุนคืนแล้วได้กำไรด้วยนะ นิดหน่อยก็เอาค่ะ คลิปนี้ไม่ได้ไม่เอาเยอะนะคะ ไม่เป็นไร เออ สวยค่ะทุกคน เอามา ยอดรวมของเรา สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะทุกคนค่ะ ได้กำไรมา สามร้อย เนาะ สามร้อย นิดหน่อยนะคะ ถือว่าก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่นะคะทุกคน ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเค เอาเป็นว่าเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าต่อดีกว่าทุกคน เออ กำไรนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ทุน สี่ร้อย บาท กำไร สามร้อย โอเค ได้ค่าหมูกระทะเพิ่มแล้ว เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า